ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะมาแชร์ประโยคให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ใช้ฝึกพูดกับลูกชูใจคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ
Now we are at the park.
วันนี้สวนสาธารณะสวยมากเลยค่ะ
Today the park is so beautiful.
มีคนเยอะแยะเลยค่ะที่นี่
There are many people here.
บางคนกำลังวิ่ง
Some people are running.
บางคนกำลังเดิน
Some people are walking.
หรืออยากจะชวนลูกเดินเล่นนะคะ ก็อาจจะพูดว่าเราไปเดินเล่นกันเถอะค่ะ
Let's go for a walk.
หรือเรามานับต้นไม้กันเถอะค่ะ
Let's cut the trees.
และถ้าหนูจะบอกว่าหนูนับไม่ไหวค่ะ
I can't cut them
เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ
because there are so many.
เวลาที่อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ อย่าลืมให้ลูกระวังตัวอาจจะบอกว่าระวังหมาด้วยนะคะลูก
Watch out for the dogs.
อย่าวิ่งเร็วเกินไป
Don't run too fast.
เดี๋ยวหนูหกล้มนะคะ
You might fall down.
อย่าคุยกับคนแปลกหน้านะคะลูก
Don't talk to strangers.
เป็นประโยคที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปฝึกพูดกับลูกได้ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ.